เขาไม่เห็นเขาดาวนี้ลง
อ๋อหนูเล่นเครนเหรอ สนุกไหม
หมอมีว่ามันหนักเกิน
น้องพีกดน้ำให้พ่อหน่อย
อะไร
อะไรครับสิลูก
อะไรคะมันมี
พอพ่อให้หนูช่วยกดน้ำให้หน่อยได้ไหม
กดน้ำให้พ่อหน่อยได้ไหมพ่อถ่ายเนี่ยอ่ะ
บ้านเราใช้เครื่องกดน้ำของอะไรนะลูกยี่ห้ออะไร
โคเววาว
<laughs> อ่ะโคเบบาวลูก
เจี๊ย
ง่ายไหมกดง่ายไหมหนูกดยาก
กดได้
ง่ายไหมครับ
กดง่ายไหม
หนูกดน้ำแข็งให้พ่อด้วยได้ไหม
กดน้ำแข็งด้วยได้ไหมอ่ะ
ค้างเลยกดค้างนานๆลูก
หนูต้องกดค้างไว้ลูกกดค้างไว้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวมันล้นออกมานะ
โอเค
โอเค
thank you น้องพี
ขอบคุณครับน้องพีโคเบว้าวไหม
อะไร
ไหนลองกินน้ำพ่อที่ชื่นใจไหม
อืม
อืม
นี่ไงชื่นใจไหมลูก
แต่ดูเดี๋ยวดูเราพี่ทำน้ำให้
เนี่ย <laughs> เก่งมาก ปิดฝาให้พ่อด้วยสิ มาพ่อไปกิน น้องพีอย่าเล่น โลก ไปเต้นกันต่อดีกว่า เห็นไหมไปเต้นกับพี่ๆเต้นกับน้อง คุณสุรเชษฐ์บอกว่าอยากมีลูกน่ารักแบบนี้แต่ไม่อยากมีเมีย <laughs> ได้เหรอมีลูกไม่มีเมียได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นี่ไงนะพวกเปิดให้
พูดถึงลูกน่ารัก คลิป2 ทุ่มวันนี้น่ารักมาก วันก่อนที่แบบว่าที่เขาวิ่งไล่จับกันน่ะแล้วเขาเรียกพ่อพ่อ อัญญาไปตะโกนเรียกพ่อพ่อ โอ้ย
ใช่แล้วพี่จะทำความเป็น
ดูอะไรก็ไม่บอกเลย
ไม่เห็น อ้าวโถ
โอ้เออ
ไม่ฉันเห็นในนี้เอ้ย มันอึก้อนหนึ่ง
เฮ้ย
เพราะว่าเหม็นอยู่
เหม่งตั้งนาน ไม่ได้สิมาแอบดูอะไรเลยแล้ว
มาแอบดูเลยพิธีทำอะไรครับ
เอาเนี่ยมาจ่อ
เปลี่ยนเพลงดีกว่า
อ๋อ
ไปบ้านอันใหญ่
หล่อละลูก
นะ
ต่อให้พ่อดูได้ไหม
ได้ไอเดียจะไม่ถูกสีดู
แล้วมาเปลี่ยนเพลงแล้วปิดเลยนะแล้วไม่ให้ฟังแล้ว
แกะ
ไม่กินจะชื่อเหรอคะ
ขอพ่อต่อด้วยได้ไหมครับพิธี
ได้เลย
ใช่ไหมลูก
ดูไม่ได้
โอ้ พิธีน่าจะ
ปิดแล้วนะ
เล่นเลโก้ได้แล้วมั้งเนี่ย เราอ่ะ
เม็ดเดียว
มีหลายอันเลยเหรอครับ
ไอวา
อันนี้ให้ฟัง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 แต่ไม่ดูนะให้ฟังแต่ไม่ดูนะโอเคไหมฟังนะคะห้ามดูโอเคไหม
ไม่ได้เลย ไม่ได้แล้วแล้วเหม็น
ฟังได้นะ
คุณแพรว
ฟังได้
แพรวพราวเหรอ บอกว่าตั้งแต่แม่ป่วยเป็นมะเร็งจนวินาทีสุดท้ายไม่มีแม่แล้วครอบครัวพ่อมีออยและเด็กๆที่จะให้ใช้ชีวิตต่อด้วยรอยยิ้มและความสุขให้เด็กๆนะคะส่งดาวมาให้99ดวงขอบคุณนะคะเป็นกำลังใจให้นะคุณแพรวพราว
จ๋า เหม็นจังอ่ะฮะ
เอออัญญา
ทำไมอื้อเหม็นอะเราอ่ะ อื้อหอมไม่ได้เหรอ ได้ไหม
เฮ้
ได้ไหมคะ อื้อหอมได้ไหมคะ
พ่อมาช่วยสิ
ให้พ่อมาช่วยโอเคหนูจะต่ออะไรอะลูก
จะจับเบบี้
building เหรอ
อื้อหอมได้ไหมคะลูก
หนูต่อให้พ่อดูได้ไหม
ได้ป่ะ
ขอว่าพ่อดูอย่างเดียวได้ไหมล่ะ
ได
แต่ว่า
้
มันต้องเช็ครอ
ถามว่าอื้อหอมได้ไหม ได
ได้
้
ได้
เอ๊ะคนนี้นี่ทิ้งเฉยเลยรู้ ไอวา พี่บอกว่าอ๋อดีบอกว่าอัญญาเธออื้อหอมได้ไหม
เจ็บบ้า พ่อ
เขาไม่เขาบอกว่าได้
เจ็บบ้า
เขาตอบว่าได้
มาดูพ่อเจ็บบ้า
จะคุยเรื่องอื้ออะไรกับลูกสาว
พ่อเจ็บบ้า
เออ
โอ้โห หนูต้องต่อเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
พ่อไม่ดีโด พ่อไม่ดีโดมี พ่อไม่ดี มีเจอ
อุ้ย
วิธีอะไรนะครับ
ตกใจตกใจ
<laughs>
พอแล้วเธอไม่ต้องมาเหยียบฉัน คะ
ตกใจอีกแล้ว
คุณลักติยาส่งมา100ดวงคุณคิคุส่งมา 99 ดวง
เรียกพิธีสิพิธี
ตัวต่อเหรอ ต่อเหรอคะ
ไอวาเรียกพิธีก่อนไออัญญาเรียกพิธีก่อน
อัญญาทำลาย
เรียกพิธีเรียกพิธี เรียกให้เรียกพิธีเรียกสิพิธี
ไปเรียกพ่อเฉยเลย
เขาเรียกพิธีได้แล้วเหรอ
เนี่ยที
ใช่พี่
อาที
เรียกที
เรียกทีได้ก็เก่งแล้วลูก
แล้วขาวไปอะไร
จ้าเอ๋
ไอ้วาออกมาไหมอยากออกมาแล้ว
ถ้าอยู่ตรงนี้ได้ก็ปีได้หรอลูก
มาอีกแล้วเหรอ อุ้ยเธอนี่มันอะไรเนี่ย จริงหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ไม่เอาไม่อม
เหรอคะลูกหิวเหรอลูก
เอาอีกเหรอกินอีกเหรอ
เออกินหลายคำมาก
เหมือนกินเยอะมากเลยนะวันนี้ลูก
กินเป็นสิบแล้วนะ
โอ้โหอร่อย
ดูสิพ่อ
ต่อต่อ
อ๋อต่อเหรอลูกจะออกเหรอบอกพ่อสิเรียกพ่อ
พอพ่อถือกล้องอยู่เห็นไหมเนี่ยช่วยยกช่วยอุ้มเขาออกมาครับลูก
พ่อก่อน้
โอ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ barrier เหรอลูก
โห
เบเยอร์
เมื่อกี้
อ๋อเป็น barrier
แล้วก็ต่อข้างบน
วิธี
และ this one อ่ะ
อะไรมากินอ๋อ ไอวา โหนี่มันกินจนปากว่างเลยอะเฮ้ยจับเลย เฮ้ย
ให้น้องช่วยต่อด้วยได้ไหม
คิดว่าจะรอดเหรอเรา หรือว่าคุกเนี่ย หรือว่าคุกเนี่ยทิ้งแง่แก่
เปลี่ยน
บ๊ายบาย
รู้มาก
พี่มาแล้วพี่มาช่วยเหรอ
น้องพี่มากินข้าวคำหนึ่งครับ
น้องพี่ไม่เห็นกินข้าว
โอ้ยอยู่กินไปนี่ไม่ถึง5 คำเลยมั้งเนี่ยใช่ไหม เอาดีๆครับลูก ไม่กัดติดหกหมดแล้วนะ อ้าว มีน้องช่วยกัน
โอ้ช่วยพี่ต่อแล้วนะโอ้เก่งจังเลย
ไอวาเอาไหมลูก
ไปต่อไหม
เรื่องเสริมทักษะไอวาไม่ยุ่ง อัญญาให้ไอวาดิ
ฮะอัยวาอยู่ได้คนเดียวเหรอลูก
อัยวา
เก่งนะ
หนูไปช่วยพี่ทำไมลูก
ไม่สนใจ แต่ถ้าปิดเพลงนี้นะ
ปิดดิปิดดิปิดดิ
No, not that guy. Here. Sorry.
เห็นไหม
ไม่ต้องเลยนะ
คือเล่นอะไรก็ได้แต่ถ้าสมมติว่าเพลงหายไปเขาจะ
Robot!
ชอบเพลงเหรอ
หมายถึงว่าถ้าไปเล่นอย่างอื่นได้ถ้าแบบสมมติว่าเพลงหายไป
เออ
ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
เขาจะแบบ
<laughs>
ไม่ต้องเลยเอามาเนี่ยเอามาโบมา อยู่กับ
เออ
เอา
ลูกแล้ว
ให้เขาฟังไป
โอ้ดีเพลง
See that?
มีคนชอบทำศิลปะ
Robot is a better.
อัญญาต่อหน่อยสูงสูง สูงสูงต่อต่อหน่อย
ไอวาไปต่อพี่ไหมลูก
ไหน อ้าวหลุดหมดแล้ว
ไปต่อกับพี่ไหมข้างนอกไหมไปต่อ
ต่อหน่อยต่อหน่อย
ไปต่อข้างนอกไหม
ไหนไหนไหนช่วยน้องช่วยน้องหน่อยต่อยังไง
ไปต่อไหมไปไหม
พี่พีพี่พีสอนน้องหน่อยสิต่อไงลูก
ต่อข้างนอกไหมคะ แต่ลุกขึ้นมาสิต่อไหมไปต่อไหม
เอา
ไปต่อไหมไปไหมไปต่อไหม
พังหมดแล้วพี่พีไม่เอา
ไปต่ออ่ะต่อเออไปต่อ
น้องพี อ่ะมาแล้วสี่คน ครบ
Hey.
ครับ
อ่ะยังต่อกันอยู่เลยอัยวาเพิ่งออกไปเองเอาไปเก็บแล้วเหรอ
พีทำลาย
นี่น้องพี่ให้น้องต่อสิลูก
อุ้ยวันนี้
โอเค
สารนี่ขาด
โรบอท
อืม
อัศนีวสันต์เหรอ เพลงอะไรนะตอนเด็กๆฉัน ตอนเด็กฉันนี่
มันเท่เหรอทำไมถึงชอบ robot อ่ะ
ตอนเด็กฉัน มีอุ่นใจ
เพราะว่าไม่ใช่
ตอน
เออมันเท่เนาะ
ตอนนั้นอยู่อนุบาล
ไม่เอาสิให้เบบีเล่นด้วยสิลูก
ให้เบบีเล่นด้วยหนูวาง
เอาโอ๊ยโอ๊ยร้อน
โอ้ยเป็นไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันเนี้ยมาอุ้ย
นี่น้องสู้นะ
โอ้จุ๊บด้วยตีเสร็จจุ๊บต่อเลยเหรอลูกไม่ได้สิไอวา
อัญญาอัญญา
พี่
ต่อไปนี้เรามีคู่มือแล้วนะไม่ใช่ว่าเราแกล้งได้คนเดียวนะ
มาเล่นตรงนี้ลูก
พี่ มาไอวามาต่อกับพ่อนี่มา ไหนลองต่อสิ
ต่อ
อ่ะต่ออ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลง
เขาจะนั่ง
อ่ะนั่งนั่งนั่งตักพ่ออ่ะ
คนนี้เขาต้องนั่ง
โอเค นั่งตักนั่งตัก น้องเพ
อัญญามอง อ่ะพี่นั่งตักแล้วฉันนั่งตรงนี้ก็ได้
อะไรลูก
เอาอะไรนะ
อะไร อ่ะโย
นี่ไงตัวต่อนี่ไง